วันนี้ครูนาจะมาพาฝึกโยคะง่ายๆนะคะ คลายความเมื่อยล้าทั่วร่างกายนะคะ เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวออฟฟิศที่นั่งนาน หรือจะเป็นมือใหม่ที่ไม่เคยฝึกมาก่อนนะคะ ก็สามารถฝึกตามได้อย่างแน่นอนค่ะ เราจะค่อยๆเคลื่อนไหวและหายใจไปด้วยกันช้าๆนะคะ เพื่อปลดปล่อยนะคะ ความเหนื่อยล้าออกจากร่างกายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ผู้ฝึกนั่งที่ท้ายเสื่อนะคะ นิ้วโป้งเท้าแตะกันเบาๆนะคะ นั่งลงไปบนส้นเท้าเลย เราจะเปิดเข่านะคะ ออกกว้างกว่าช่วงสะโพกเล็กน้อยนะคะ ยืดหลังยืดอกขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ โน้มตัวไปด้านหน้าค่ะ เดินมือไปให้สุดเลยนะคะ ค่อยๆเดินมือไปค่ะ คืบไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเราก็จะค่อยๆลดต่ำลง ต่ำลงนะ ไปให้ไกลที่สุดเลยค่ะ แล้วพักหน้าผากนะ ลงมาที่แมทได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ วันนี้นะเราจะฝึกแบบสบายๆนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะให้วางท่อนแขนลงไปเลยนะคะ หมุนหัวไหล่เปิดเล็กน้อยนะคะ วางข้อศอกลงไป กดมือแล้วก็ท่อนแขนเบาๆนะคะ เหมือนกับว่าเราจะใช้ไหล่และแขนนะคะ ช่วยพยุงนะคะ ไม่ให้น้ำหนักนะ กดลงไปที่หน้าผากมากเกินไปค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกผ่อนคลายนะคะ สังเกตที่กระดูกก้นกบนะคะ เราจะไม่ ม้วนม้วนก้นกบมากเกินไป แล้วก็จะไม่กระดกขึ้นนะคะ จนหลังแอ่นนะคะ แค่ให้เรายืดก้นกบลงไปหาส้นเท้านะ รู้สึกถึงการยืดเหยียดตลอดแนวกระดูกสันหลังเลย หายใจเข้านะคะ ส่งลมหายใจลึกเข้าไปถึงท้องนะคะ และหลังส่วนล่าง หายใจออกค่ะ ถอยสะโพกกลับมาเล็กน้อยนะคะ รู้สึกยืดคลายนะคะ รู้สึกยืดคลายนะคะ ที่สะบักไหล่นะคะ หลังและสะโพกค่ะ คลายความเมื่อยล้านะคะ จากการนั่งนานนะ แล้วก็ช่วยให้ใจสงบลง หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะ เดินมือขวามาทางขวานะคะ เดินมือซ้ายตามมาค่ะ เอามือซ้ายนะคะ ทับมือขวาไว้เลย แล้วก็วางหน้าผากกลับลงไปที่เสื่อใหม่นะ กดรักแร้ข้างซ้ายลงมานะคะให้รักแร้สองข้างนะคะเขาขนานพื้นไว้เลย หายใจเข้าค่ะจินตนาการว่าเราส่งลมนะคะไปที่ซี่โครงข้างซ้ายนะคะปอดซ้ายขยายออก หายใจออกค่ะค่อยๆปลดปล่อยความตึงออกไป รับรู้ความรู้สึกยืดตึงนะคะที่ลำตัวด้านซ้ายนะคะสีข้างข้างซ้ายตั้งแต่สะโพกข้างซ้ายนะคะขึ้นมาจนถึงมือซ้ายเลยนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ สะโพกซ้ายนะคะวางอยู่บน ส้นเท้าซ้ายนะคะไม่ลอยขึ้นมานะ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะเดินมือกลับมาตรงกลางแล้วเดินต่อเนื่องมาทางซ้ายเลยมือซ้ายมาทางซ้ายมือขวาตามมานะคะเอามือขวาทับมือซ้ายไว้เลยนะคะแล้วหมอบหน้าผากลงไปครั้งหนึ่ง กดรักแร้ข้างขวาลงมานะคะ ไม่หงายขึ้นเนาะอ่า รักแร้สองข้างขนานพื้นไว้เลย หายใจเข้าค่ะรู้สึกยืดตึงนะคะที่ชายโครงข้างขวา รู้สึกปอดที่ข้างขวาขยายออก หายใจออกค่ะค่อยๆปลดปล่อยความตึงออกไป รับรู้ความรู้สึกยืดตึงนะคะที่ลำตัวนะคะหลังสีข้างด้านขวานะคะ ตั้งแต่สะโพกขวาขึ้นไปนะคะจนถึงมือขวาเลย สะโพกขวากดติดลงไปที่ส้นเท้าขวาไว้นะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆเดินมือกลับมาตรงกลางนะคะผ่อนคลายค่ะให้เรายกสะโพกขึ้น ปรับเข่าเข้ามานะคะเข่าอยู่ ใต้ข้อสะโพกนะคะแล้วก็ข้อมือเนาะอยู่ ใต้ข้อมืออยู่ใต้ข้อไหล่เนาะ เป็นท่า table top นะคะ เราจะ เคลื่อนไหวในท่า cat and cow หลายๆรอบเลยนะตรงนี้เป็นท่าเริ่มต้นนะคะหลังตรงไว้ก่อนนะ นิ้วกลางกว้างเลยแล้วก็กระจายน้ำหนักทั่วทั้งฝ่ามือ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะกระดกสะโพกขึ้นค่ะหย่อนหน้าท้องลงค่ะค่อยๆยืดอกเปิดไหล่ค่ะค่อยๆเชยคางนะตามองตรงไปด้านหน้า หายใจออกม้วนก้นกบเข้ามาค่ะ ดึงสะดือขึ้นมานะคะ เขม่าท้องโก่งหลังมือผลักพื้นค่ะ โก่งสะบักนะคะ เก็บคางชิดอกตามมองสะดือ หายใจเข้าค่ะ กระดกสะโพกขึ้นค่ะ หย่อนหน้าท้องลงยืดอกเปิดไหล่เงยหน้าขึ้น หายใจออก ม้วนก้นกบเขม่าท้องโก่งหลังเก็บคาง เคลื่อนไหวนะไปเรื่อยๆตามจังหวะการหายใจของตัวเองนะคะใน Cat and Cow หายใจออกหลังโก่งๆนะคะ Cat Pose หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวด้านหน้า หายใจออกค่ะ ยืดลำตัวด้านหลัง การเคลื่อนไหวสัมพันธ์กับลมหายใจ รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ ท่านี้นะคะก็ช่วยให้ กระดูกสันหลังแนวกระดูกสันหลังของเรานะคะก็มีความยืดหยุ่นนะคลายความเมื่อยล้านะคะจากการนั่งนานได้ดี หายใจออก Cat Pose รอบสุดท้ายค่ะ กลับมาตรงกลางหลังตรงตามแนวธรรมชาติเลย กดมือซ้ายนั้นไว้เลยนะคะ ยกมือขวาขึ้นค่ะ เปิดอกขวาไหล่ขวาชูแขนขวาขึ้นไปหาเพดานเลย หายใจเข้า หายใจออกลดมือขวาลงมาสอดใต้แขนซ้ายค่ะ วางไหล่ข้างขวา วางขมับข้างขวาลง มือซ้ายนะคะจะกดพื้นไว้เบาๆตรงนี้เป็นการพยุงนะคะ เพื่อความมั่นคง ก็ได้ หรือ ยืดไปด้านบนเหนือศีรษะก็ได้นะคะ เลือกเอาที่เราชอบแล้วก็รู้สึกว่าดีนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รู้สึกถึงการบิดของกลางหลังนะคะ แล้วก็หัวไหล่นะคะ หายใจเข้านะคะ รู้สึกถึงแผ่นหลังขยาย หายใจออกค่ะ ค่อยๆคลายความตึงออกไป สะโพกนะคะ ให้อยู่เหนือเข่าไว้นะคะ ไม่เบี้ยวไปนะคะ ไม่เบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ พยายามให้อยู่ตรงเข่าไว้นะคะ ใครที่เดินมือไปด้านบนนะคะ เดินกลับมาที่เดิมแล้วก็ดันพื้นค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา หายใจเข้าชูแขนขวาขึ้น หายใจออกค่ะลดมือลง ผ่อนคลายนะคะ เปลี่ยนข้างนะกดมือขวาแน่นๆเลยยกมือซ้ายขึ้นมาบ้างค่ะหายใจเข้าเปิดอกซ้ายไหล่ซ้าย หายใจออกลดมือซ้ายลงสอดใต้แขนขวาสไลด์ไป วางไหล่ข้างซ้ายวางขมับข้างซ้ายลง มือขวานะคะกดพื้นตรงนี้พยุงไว้ก็ได้หรือใครนะคะรู้สึกว่าทรงตัวได้นะก็ลองเดินแขนขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ท่านี้ก็ช่วยนะคะ คลายหลังส่วนบนนะคะ คลายสะบักนะคะ ช่วย ให้คลายความเมื่อยล้าจากการ นั่งหน้าคอมได้ดีนะคะช่วยเรื่องปวดคอด้วยนะ พยายามให้สะโพกนะคะ กระดูกก้นกบพยายามยกสูงไว้นะคะไม่ ไม่ม้วนก้นต่ำลงกระดกก้นขึ้นเนาะสะโพกอยู่ในจุดสูงสุดนะคะก็จะช่วยให้เรายืดไหล่ได้เต็มที่นะคะ ใครที่ยืดมือขวาไปด้านบนเดินมือกลับมา ผลักพื้น ดันพื้นยกตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น หายใจออกค่ะ ลดมือลงนะคะผ่อนคลายกลับมาอยู่ในท่า Awful Position หรือ Tabletop เนาะ ทีนี้เราจะ ค่อยๆเดินมือไปด้านบนไปด้านหน้านะเดินไปด้านหน้า สะโพกอยู่เหนือเข่าไว้ ไม่ต้องโล้ตามมา สะโพกอยู่เหนือเข่าตลอดเวลาเดินมือไปเฉยๆมือหนึ่งตามไปมือหนึ่งขึ้นไปอีก ค่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะคะ หน้าอกของเราต่ำลงต่ำลง นะแล้วก็ให้เราวางหน้าผากลงไปที่เสื่อ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย มือกดพื้นไว้เบาๆนะคะยืดหลังออกยาวๆแล้วค่อยๆทิ้งน้ำหนักไปที่หน้าอก ทิ้งน้ำหนักไปที่หน้าอกเหมือนกับว่าเราจะเอาหน้าอกลงมาวางที่พื้นเลย ใครเปิดลำตัวได้มากขึ้นนะคะลองเงยหน้าขึ้นแล้วค่อยๆหย่อนนะคะหน้าอกลงแล้วค่อยๆตั้งคางวางลงไปที่พื้นเลย ใครไม่ได้กลับมาที่จุดเดิมนะคะวางหน้าผากลงไป รู้สึกยืดนะคะที่ทรวงอกนะคะกล้ามเนื้ออกแล้วก็สะบักไหล่นะ หายใจออก เหมือนกับว่า เราจะจินตนาการว่าหลัง หน้าอกแล้วก็ไหล่ของเรา ค่อยๆละลายลงไปที่พื้นเลย ค่อยๆกดศอกไว้นะคะแล้วเลื่อนออกไปด้านหน้า วางหน้าท้องลงนะ ขยับตัวมาทางซ้ายของเสื่อเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่ทางด้านขวาเนาะกางแขนขวานะคะออกไปทางด้านข้างนะคะระดับไหล่ประมาณนี้อ่ะ มือซ้ายวางไว้ที่ข้างอกซ้ายเลย หายใจเข้าค่ะหายใจออกเราจะหมุนลำตัวนะคะพลิกลำตัว ทางด้านซ้ายขึ้นหาเพดานเปิดลำตัวไปทางซ้ายเนาะงอเข่าซ้ายแล้วก็วาดขาซ้ายไปวางที่พื้นด้านหลังแบบนี้เลยนะ มือซ้ายนะคะเราจะ ประคองที่พื้นด้านหน้าแบบนี้แล้วกดเบาๆนะคะ เพิ่มแรงยืดนะคะเพิ่มแรงกดไปที่ด้านหน้าไหล่ขวา แบบนี้ก็ได้หรือ ใคร อยากจะ ยกมือซ้ายขึ้นก็ได้ หรือใครอยากจะเอามา เหน็บไว้ที่เอวด้านขวาแบบนี้ก็ได้นะคะเลือกเอาที่เราชอบแล้วก็ทำได้เนาะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ หายใจเข้านะคะรู้สึกนะถึงการยืดที่ทรวงอกและไหล่นะคะด้านหน้านะคะด้านข้างขวา หายใจออกค่ะ ปล่อยให้สะโพกนะคะเอวนะคะ บิดคลายลงไปนะคะตามแรงโน้มถ่วงเลย รู้สึกยืดตึงมากๆเลยนะคะที่บริเวณด้านหน้าไหล่นะคะซึ่งมักจะหดตัวจากการที่เราทำงานนั่งโต๊ะเนาะ เวลาเราทำงานนั่งโต๊ะมือเรายื่นมาด้านหน้านะคะก็ทำให้กล้ามเนื้อหดตัว โอเคนะค่อยๆคลายออกจากท่านะคะเอามือซ้ายกลับมาด้านหน้าแบบนี้แล้วคว่ำตัวลงกลับมา กลับมาตรงกลางสู่ท่าเริ่มต้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกผ่อนคลายคราวนี้เราขยับ มาทางขวา แล้ว กางแขนซ้ายออกไปนะคะระดับไหล่เลย มือขวาวางข้างอก หายใจเข้า หายใจออกค่ะเปิดลำตัวไปทางขวานะพลิกลำตัวเอา ขาขวาขึ้นไปหาเพดานแบบนี้ แล้วงอเข่าขวาค่ะแล้ววางเท้าไปทางด้านหลังอย่างนี้เลย มือขวาเราจะกดพื้นนะคะส่งแรงยืดอย่างนี้ก็ได้หรือ ใครอยากจะชูขึ้นแบบนี้ก็ได้แล้วทิ้งไปด้านหลังแบบนี้ก็ได้ หรือใครอยากจะหมุนเข้าแล้วอ้อมนะคะ มาไว้ที่ ด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะเลือกเอาที่เรารู้สึกดีได้เลย หายใจเข้ารู้สึกนะถึงการยืดขยายของทรวงอก และไหล่ด้านหน้าข้างซ้ายนะคะ หายใจออกค่ะ ปล่อยให้สะโพกแล้วก็หลังนะคะมีการทวิสบิดคลายนะคะลงไปตามแรงโน้มถ่วง ช่วยแก้ อาการ ไหล่ห่อได้ดีนะคะในท่านี้ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ หายใจเข้าครั้งต่อไปนะคะค่อยๆคลายออกจากท่าชูแขนขวาขึ้น หายใจออกลดมือขวาลงแล้ว คว่ำตัวกลับมา ผ่อนคลาย โอเคนะคะให้เราค่อยๆพลิกตัวนะนอนหงาย นอนหงายสบายๆชันเข่าไว้นะ ชันเข่าวางฝ่าเท้าลงไปนะคะเท้ากว้างกว่าช่วงสะโพกเล็กน้อยแขนจะวางไว้ข้างตัวก็ได้หรือจะกางออกไปเป็นตัวทีก็ได้หรือจะงอทำมุมแบบนี้ก็ได้นะเลือกเอาที่เราชอบได้เลยนะ เข่านะคะตอนแรกตั้งขึ้นด้านบนนะคะเป็นท่าเริ่มต้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ทิ้งเข่าสองข้างไปทางซ้าย หันหน้าไปทางขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกทิ้งเข่าสองข้างไปทางขวา หันหน้าไปซ้าย กลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกไปซ้ายนะคะ เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ ตามจังหวะการหายใจของตัวเองได้เลย เคลื่อนไหวเหมือนกับ ที่ปัดน้ำฝนลดนะคะ กำลังเคลื่อนไหวเลยนะคะ ท่านี้เขาก็เลยมีชื่อว่า ท่าปัดน้ำฝนนะคะ หรือ Windshield Wiper นะช่วยคลายความตึงบริเวณ นะคะหลังส่วนล่างนะคะ รอบๆเอวแล้วก็สะโพกได้ดีเลย ทำหลายๆรอบได้เลยนะคะ หกถึงแปด รอบ รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ ช่วยคลายความเมื่อยจากการนั่งนานได้ดีเลย เราค้างไว้ที่ทิ้งเข่าไปข้างซ้ายเนาะค้างไว้นี้สักครู่หนึ่งทีนี้เราจะเพิ่มแรงยืดด้วยการยกเท้า ซ้ายขึ้นมาวางบนเข่าขวาแบบนี้เลยนะคะน้ำหนักของเท้าก็จะช่วยกด เข่าของเราลงมานะคะเพิ่มแรงยืดลงไปมากขึ้นนะรู้สึกยืดมากขึ้นยืดได้ลึกขึ้นนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆ ทุกๆลมหายใจออกค่อยๆคลายความตึงออกไป ค่อยๆคลายนะคะกลับมาตรงกลางหายใจเข้าหายใจออกทิ้งไปทางขวา ค้างไว้นะคะเพิ่มแรงยืดนะคะด้วยการเอาเท้าขวา นะทับเข่าซ้ายไว้แบบนี้เลยแล้วก็กดลงมาเบาๆรู้สึกยืดนะคะที่ด้านหน้าสะโพกตรงนี้มากขึ้นนะคะยืด ฝั่งซ้ายตรงนี้นะช่วงเอว หลังล่างแล้วก็สะโพกทางด้านซ้ายเนาะ หายใจเข้าลึกออกยาว โอเคค่ะค่อยๆคลายออกจากท่านะคะ ยกเข่ากลับมาตรงกลาง ผ่อนคลาย กดหลังล่างติดพื้นไว้นะแล้วงอเข่าเข้ามา ปกติเวลาเรางอเข่าเข้ามาหลังล่างก็มักจะถูกกดลงมาหาพื้นอยู่แล้วเนาะเอาเข่าเข้ามาหาอกแบบนี้นะคะเปิดเข่าออกกว้าง แล้วตั้งหน้าแข้งขึ้นแบบนี้เลย เอามือจับที่ขอบเท้าด้านนอก ถ้าจับไม่ถึงนะคะก็สามารถจับที่ข้อเท้าหรือหน้าแข้งแทนได้นะคะเลือกเอาที่เราจับได้เลย หายใจเข้านะคะรู้สึก เหมือนกับว่าหลังของเรานะคะกดแน่นลงไปที่พื้นเลย หายใจออกค่ะ ให้เรานะเหมือนกับว่าเราจะกดส้นเท้าขึ้นไปหาเพดาน พร้อมกับ ดึงมือลงเบาๆนะคะเราทำพร้อมกัน ดันส้นเท้าขึ้นในขณะเดียวกันมือก็กดลงมาเบาๆนะคะเป็นการนะ เพิ่มนะเป็น เอ่อเหมือนกับออกแรงต้านกันเพิ่มแรงยืดนะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะเท้าดันขึ้นมือกดลง สบายๆนะคะไม่ต้องเกร็งมากเกินไปหัวไหล่ผ่อนคลาย ค้างไว้ตรงนี้นะคะ สามถึงห้า รอบลมหายใจ อันนี้ก็ช่วยคลายนะคะความตึงนะคะบริเวณ ขาหนีบนะแล้วหลังล่างแล้วก็สะโพกนะคะ คลายความตึงความเมื่อยล้าจากการนั่งนานนั่งทำงานทั้งวัน ใครอยากจะใช้วิธีขยับนะคะด้วยการโยกไปมาซ้ายขวาแบบนี้ก็ได้นะ เหมือนกับว่าเราจะกดเข่าซ้ายลงมาหาพื้น กดเข่าขวาลงมาหาพื้นอ่าสลับไปแบบนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องฝืนมากเกินไปเอาสบายสบาย หรือใครอยากจะค้างไว้เฉยๆก็ได้ หัวไหล่ผ่อนคลายเวลาที่เรา ออกแรงมือแล้ว ไม่เกร็งไหล่แบบนี้นะคะหัวไหล่ผ่อนคลายกดลงห่างจากใบหูด้วย ลำคอศีรษะใบหน้าผ่อนคลาย ไม่ทำหน้าย่นไม่ทำหน้าเครียดนะ โอเคค่อยๆคคลายค่ะ ลดขาลงเหยียดขาออกไปสองข้างนะคะแกว่งขาขยับมือขยับมือขยับเท้านะคะ ขยับศีรษะไปมาซ้ายขวา ขยับสะบักให้สบาย แล้วกลับมาตรงกลางนะหลับตาลง นำความรับรู้กลับเข้าสู่ร่างกายของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำ- สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกาย สำรวจดูซิว่าหลังจากที่เราฝึกเสร็จแล้วนะคะ ความรู้สึก แตกต่างจากก่อนฝึกอย่างไร มีร่างกายส่วนไหนนะคะ กล้ามเนื้อมัดไหนที่ยังตึงเกร็งอยู่ไหม ค่อยๆผ่อนคลายนะคะ ออกไปทีละส่วนจนทั่วเลย เมื่อร่างกายผ่อนคลายดีแล้วนะ สำรวจลมหายใจดู ลมหายใจของเราเป็นยังไงนะ มันสั้นหรือว่ามันยาว แค่ให้เรารับรู้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องไปฝืนหรือไปบีบคั้นจนเกินไป แต่เราอาจจะลองดึงลมหายใจให้ยาวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติกเนาะ จะได้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถพักอยู่ในท่าชวาสนะนี้นะคะ ได้นานเท่าที่ต้องการได้เลยนะคะ แต่ถ้าเพียงพอแล้วนะคะ เวลาจะออกจากท่านะ ก็ให้เราดึงพลังงานกลับเข้าสู่ร่างกายค่ะ ด้วยการขยับปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้า รวบเท้าเข้ามาชิดกัน วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะประสานนิ้วมือหงายฝ่ามือขึ้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ผลักฝ่ามือขึ้นนะคะ กระดกข้อเท้าเข้ามา หายใจออกคลาย หายใจเข้าค่ะ ผลักฝ่ามือขึ้น คราวนี้กดปลายเท้าลง หายใจออกคลาย ชันเข่าสองข้างเลยนะคะ พลิกตะแคงตัวไปทางขวา ศีรษะหนุนแขนด้านล่าง แขนด้านบนประคองไว้ที่พื้นด้านหน้า หายใจเข้าออกลึกยาวตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ สำรวจความรู้สึกของเรา ถ้ารู้สึกว่าพร้อมแล้วนะคะ ก็ค่อยๆประคองตัว กลับขึ้นมานั่งนะคะ นั่งในท่าไขว้ขาสบายๆ ตายังหลับไว้ก่อน สังเกตความรู้สึกสักครู่หนึ่งว่ารู้สึกยังไงไม่มีการ เวียนเวียนศีรษะนะคะ เมื่อรู้สึกสบายดีแล้วนะคะ ค่อยๆ กางแขนไปทางด้านข้างค่ะ ค่อยๆวาดขึ้นไปเหนือศีรษะเลย ประกบฝ่ามือสูดลมหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ ช้าๆเบาๆค่ะ กระพริบตาถี่ๆนะคะ เป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ นามัสเต ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาฝึกด้วยกัน มาแชร์พลังงานดีๆร่วมกัน นำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากฝึกเสร็จทุกครั้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทำความสะอาดเสื่อด้วยนะ คุณานะคะ ใช้ น้ำยา ออร์แกนิกนะคะ เป็นสูตรมาตรฐานจากเยอรมันนะคะ สูตรออร์แกนิกนะคะ <laughs> ช่วยทำความสะอาด แล้วก็กำจัดกลิ่นเหงื่อนะคะ ขจัดแบคทีเรียนะคะ ช่วย รักษาสุขอนามัยนะคะ เป็นสกัดจากธรรมชาตินะคะ ปลอดภัยต่อการสัมผัสกับผิวหนังเนาะ แล้วก็อ่อนโยนกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงค่ะ อย่าลืมเช็ดทุกครั้งหลังจากใช้เสื่อนะ